สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้พามาชมบรรยากาศในสวนแบบเงียบๆเหงาๆเศร้าๆกันในช่วงฤดูร้อนมีพืชผักที่เขียวขจีในแปลงผักของเราอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะณเวลานี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ค่ะทุกอย่างมันก็จะร่วงหล่นแล้วก็แห้งเหี่ยวไปตามสภาพดินฟ้าอากาศนี่หนำซ้ำผักของเราที่เราเตรียมเอาไว้กินในฤดูหนาว แล้วก็เออเป็นผักที่ไว้ทำพันธุ์ตอนนี้เกลี้ยงเรียบเลยค่ะเพราะว่ากวางป่าลงมากินเป็นฝูงเลยค่ะมีหนำซ้ำยังปล่อยอึไว้เต็มเลยเสียงสกูตเตอร์เห่าทั้งคืนค่ะแล้วก็เออก็คิดว่า มันเห่าอะไรที่ไหนได้ค่ะกวางป่าบุกสวนเพราะเราอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะไปดูกันค่ะ คือแปลงผักของเรานะคะเมื่อคลิป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งคะที่ผักกาดหอมก็ ลงภาพไปเนาะว่าไอ้มะงนเริดผักสีแดงของคุณแลมโบ้อะค่ะที่เรา เก็บเอาไว้ว่าเออเอาไว้กินในช่วงฤดูหิมะตกค่ะตอนนี้กวางกินเรียบร้อยเลยค่ะไม่เหลือเลยค่ะเหลือแต่ตอนะคะ ส่วนเม็ดของแร่ดิส ที่ไอ้มันเหมือนเม็ดผักพลึกค่ะผักกาดหอมคิดว่าเออมันก็เริ่มแก่บ้างแล้วเนาะ ว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์หรือเอาไว้ทดสอบดูว่ามันพอจะ เหลืองทัน ก่อนหิมะมาไหมค่ะตอนนี้ไม่เหลือเลยแม้แต่เม็ดเดียวจ้ะ เกลี้ยง มาดูเขากัดกินแบบแบบว่า ติดโคนเลยนะคะนี่ กินแบบว่า มันปากมากเลยนะ ดูสิ ไม่รู้จะจะขึ้นอีกหรือเปล่านะ กินแบบไม่เห็นใจคนปลูกเลย เป็นการเอาคืนนะเพราะเราไปไปเก็บเห็ดเข้ามาไงเขาก็มากินผักเราบ้าง <laughs> เย ใบสตรอเบอรี่ค่ะ กินแบบว่าไม่เหลือเลยค่ะอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาก็เดี๋ยวก็จะแห้งไปค่ะ เขากินไปก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ดึงรากดึงอะไรออกมา ก็ถือว่า เขามีอาหารกินก่อนที่มันจะแห้ง เหี่ยวตายไปทั้งหมดนะ ใบมันแต่รากเขายังเหลือ ปีหน้ามันก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ ส่วนสตรอเบอรี่แปลงใหญ่โอ้โหแบบว่าเกลี้ยงแปลนเอิดเติดค่ะ แต่ว่ารากเขาเขาไม่ได้กินถึงรากนะเขาก็กินแต่ใบค่ะ เจ้าสกูตเตอร์ได้กลิ่นก็มานอนเกลือกนอนกลิ้ง ได้กินสัตว์ไงสกูตเตอร์ก็ออกมาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเห่าอยู่ในกรงของเขาจ้ะ โอ้ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเนาะ <laughs> อยู่กับธรรมชาติจริงๆค่ะ นี่สตรอเบอรี่แปลงใหม่เห็นไหมคะเขาจะจะเห็นรอยชัดเจนมากค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเอ่อกวางมูส ที่นี่เขาเรียกว่าแอนนะ คุณแลมโบ้บอกว่าอันนี้เป็น โรยูก็คือกวางขนาดเล็กเป็นพวกเก้งอะค่ะ แต่มีเขานะ ตัวใหญ่เลยล่ะ เพราะว่าเท้าเขาใหญ่ คุณแลมโบ้ดูแล้วบอกไม่ต่ำกว่าห้าหรือหกตัว หืม ยามใจในพราน <laughs> เอ้ย แล้วดูค่ะ นี่ ดูรอยเขาค่ะ มันใหญ่นะนี่ เฮ้ย กว่า อืม รอยเขา มีลูกก็มีค่ะ เพราะว่าอึมีหลายขนาด <laughs> อึเล็กอึใหญ่ เนี่ย มันรอยมันไม่ใช่รอยเล็กเลยอะค่ะ รอยใหญ่ๆอะ คือรอยเล็กก็มีแต่ว่าเออรอยใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ขนาดกลางเลยนะ ใหญ่นะคะ เนี่ยรอยเขาเนี่ย ป๊าด นี่ก็คือแปลงผักกาดหอมของ ผักกาดหอมนะคะนี่ กัดกินต้นเล็กต้นน้อยมด แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไว้ให้อีกด้วย ก่อนอย่างโตเลย <laughs> โอ้ยเนาะ ดูเขากินแครอทนะคะ กินแล้วเขาก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยดึงขึ้นมาถอนขึ้นมาเลย ทิ้งไว้เลยค่ะ ถอนขึ้นมาทั้ง เยอะเลยนะ มังงนเริดเห็นไหมคะผักสีแดง <laughs> กินไปหมดเรียบร้อยไม่เหลือจ้ะตรงนี้ที่ว่าเอาไว้ทำพันธุ์ ถอนรากถอนโคนอันนี้ต้นใหญ่นี่ กินใบหมดเรียบร้อย ต้นเขาคงจะน่าจะขึ้นใหม่นะ เนี่ยค่ะเพราะว่ามันยังพอมีตอตออยู่ อันนี้ขึ้นแน่นอนค่ะ นี่ก็เดี๋ยวตัดแต่งเขาสักหน่อยหนึ่ง กินใบเกลี้ยงเรียบร้อยดึงกิ่งโน้มหักหมดเลย ดูรอยของสัตว์ป่าที่เขา มาเหยียบอยู่ไอ กอง ขุยตุ่นที่ผักกาดหอมเอามากองไว้เพื่อที่จะเอาไว้เพาะปลูกในปีหน้านะคะ แล้วก็เด็ด เอ่อเศษใบมงใบไม้เศษผักอะไรก็เอากองไว้ตรงนี้เวลาหิมะตกมาคือมันก็กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้เราจ้ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณตุ่นเขา <laughs> นี่คือใบฟันสิงโตที่ผักกาดหอมบอกว่าเออเดี๋ยวจะมาเก็บแต่อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเนาะ ค่ะเดี๋ยวเก็บใบใหม่ กวางก็กินไปแล้วเรียบร้อยค่ะ หมด เนี่ยค่ะหัวไอเนี่ย เขากัดกินหมดเลยค่ะ กัดกินใบหมดเลยโอ้แต่หัวเขาอุ้ยตายละ นี่ หัวเขา เดี๋ยวต้องเอาเอามันฝรั่งเห็นไหม มันมาคุ้ยดินด้วยมันฝรั่งเรายังไม่ขุดนะยังมี อีกเยอะค่ะถมไว้ก่อน นี่ก็กินใบไปไม่เป็นไร นี่หัว ก็ยังพอมี โอ้โห กินใบไปเรียบร้อยเลยนี่ <laughs> เหลือแต่ อิโลโคเคโอ้ย คักแท้พญากวางเอ้ย สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ คะน้าใบหยิกนะคะ อ่าผักกาดหอม ก็ ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะเอาเด็ดเข้า ลวกไว้ในช่องฟิต คุณเลมโบ้บอกว่าไม่เป็นไรมันไม่ตายหรอกหิมะมามันก็พอมีเก็บกินสดๆอ่ากวางเด็ดไปเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะ เหลือแต่ตอขลอแคแลแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า เขาไม่ได้กินทั้งหมดเดี๋ยว ก็แตกแขนงมาอีกค่ะอันนี้ก็คือเก็บภาพให้ดูนะคะให้ดูเฉยๆว่าเราอยู่กับธรรมชาติจริงๆค่ะ อืม ก็บ่นบ้างแหละเนาะ ตามภาษาคนทำคลิปค่ะ ไม่งั้นก็ไม่มีคลิปมาให้ชมสิคะ เดี๋ยวจะมาถามว่า อ้าว ผักไปไหนหมดค่ะ เราจะได้รู้กันว่ากวางป่ามากินหมดแล้ว <laughs> บ่เหลือละจ้ะ ปีหน้าเราก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ปีนี้เราก็รู้ว่าเออเราปลูกอะไรควรจะไว้กินอะไร เราปลูกอะไรที่มัน พอจะได้กินได้แบ่งปันอะไรที่มันเหมาะกับสภาพดินฟ้าอากาศ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ เนี่ยโห ถ้าอากาศไม่หนาวจนเกินไป เดี๋ยวผักก็ขึ้นมาเขียวอีก เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะคะ ตอนนี้ถือว่ากวางเข้ามา เด็ดไปหมดแล้วจ้ะ ก้อนเล็กก้อนน้อยนี่ อึเขา กินแล้วอึเอาไว้ แม่นกบอกว่า กิน กินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้ให้ด้วย <laughs> เฮ้ย ดีนะเป็นปุ๋ยกวาง เป็นปุ๋ยหมีแล้วก็ตัวใครตัวมันแล้ว ค่ะ สภาพตอนนี้ก็ ไม่เหลือแล้วนะคะ ค่ะ ทุกอย่างก็เข้าสู่สภาวะความเหน็บหนาวแล้วจ้ะ พืชผักในรั้วในสวนก็โบกมืออำลาค่ะ ผืนป่าก็ถึงคราวต้องนอนหลับพักผ่อนค่ะ ปีหน้าก็จะได้ แตกยอดอ่อน มาให้เราได้ชื่นชมอีกเนาะ ตรงนี้ก็ใต้ต้นลูกพรุนแอปเปิลนะคะ แล้วก็ต้นแพรล่อนจ้ะ ลูกแพรจ้ะ อ้างว้าง เงียบเหงา เศร้าๆ หนาวหนาว <laughs> อุ้ย ตรงนี้ เจ้าตุ่นก็ ยึดพื้นที่ ทั่วบริเวณสวนจ้ะ ตุ่นหรือตัวมูลวอด ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ ดีนะที่เขาเป็นสัตว์ที่ไม่กินผัก เขาจะกินไส้เดือนค่ะ เคยเห็น ตัวเขาหรอค่ะ เขาก็กลัวเรา ค่ะนี่นะคะ ถ้า หลายๆท่านติดตามมานานแล้วย้อนภาพไปเมื่อปีที่แล้วเนาะก่อนที่ผักกาดหอมมาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาเริ่มบุกเบิก สวน เราก็ เก็บกวาดคุ้ยตุนก่อนค่ะ อันเป็นอันดับแรกนะคะ ใครๆก็บอกว่ามันจะได้กินเลยมันจะต้องสู้กับตุนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อย่างที่ท่านเห็นนะ ว่าเราก็ได้ผลประโยชน์จาก <laughs> ขุยตุนนี่ด้วยค่ะ ผักก็งามค่ะ เยอะเลยค่ะ แปลกมาก มหัศจรรย์มากค่ะ มีทุกที่นะคะ ไม่ได้มีแต่สวนเราจ้ะ เขาหลบซ่อนตัวอยู่ ใต้โพรงดินค่ะนี่ก็ใหม่ๆนะนี่ เห็นไหมคะ เนี่ย มันมาดเลยนี่ ดินยังเปียกๆอยู่เลยค่ะ เขาก็มีโพรงอยู่ พื้นหญ้าแหละค่ะ ค่ะนี่ก็อีก บ้านหลังหนึ่ง <laughs> ปีหน้านี้จะงามมากนะคะสตรอเบอรี่เพราะว่ามีทั้งขุยตุ่นแล้วก็มีทั้ง เอ่อกวางมาใส่ปุ๋ยไว้ด้วยนะ <laughs> ค่ะในมุมไอ้ลูกวินแบร์ลูกแดงๆสวยๆของเรานะคะ ไม่เหลือแล้วค่ะเห็นไหมคะ ถ้าใครไม่รู้ก็คิดว่าโอ้โหมันตายหมดเลยมันไม่ตายนะคะเขาสลบค่ะ เขาผลัดใบเขาผลัดใบเขา สลัดใบออกเพื่อรักษาลำต้นของเขานี่ก็คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ พืชผักผลไม้ต้นมงต้นไม้ ในเมืองหนาวในประเทศนอกจ้ะ เขาจะไม่ เอ่อ เหมือนเดิมเหมือนบ้านเรา มีในฤดูเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปนู่นน่ะเดือนมีนาเมษาก็จะสวยค่ะชื่นตาชื่นใจเวลาเข้าปริ ดอกแทงใบขึ้นมานะคะ ก็เป็นใต้พุ่มเมเปิลนะคะที่ประกาศหอมเก็บ คลิป สุดท้ายอ่ะที่บอกว่าเออเมเปิลต้นสุดท้ายในปีนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่สองสามใบไม่เหลือแล้วนะคะ เขาร่วงหล่นลงพื้นหมดแล้วค่ะ นี่รอยกวาง เยอะมากเลยค่ะนี่ ดำตะปุ่มตะปิ่มนั่นคือรอยเขาทั้งนั้นเลยเป็นฝูงเพราะว่าคุณเลมโบ้บอกว่า มันหลายตัวมาก นี่เข้ามาตรงนี้นะคะวันนี้คุณเลมโบ้มาทำรั้วแล้วค่ะก็คือไอ้รั้วไม้ตรงเนี้ยมันล้มลงลมมันแรงจ้ะ อาจจะเก็บกวาด เรือนกระจกนะเพราะว่าอาทิตย์หน้าลูกๆจะมาทำการปิ้งย่างกันค่ะลูกสาวลูกชายลูกเขยค่ะ เขาอยากจะมาชมสวนในช่วงฤดูหนาวกัน คุณเลมโบ้มาดูอีก เพราะว่ามีอึ ของกวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้มีรอยมานี่ด้วยเนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นที่ต่ำๆนี่ไง เนี่ยเขาโคบไอ้ไม้มาตรงนี้นี่ โดดยงยงนะเนาะขากวางขาเก้งเขายาวอยู่แล้วนี่ เข้ามามุมนี้ด้วยค่ะกวาง ในเขตไอ้ด้านชิงช้านะตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะใบ ใบไม้ไม่เหลือแล้วนะคะเหมือนเมืองร้างแล้วจ้ะ เดี๋ยวเจอ คุณโบนักโมดิฟายดึง รั้วไอ้เหล็กโบราณโบราณนะมีอยู่ทั่วไปหมดเลยค่ะ อืม เฮ้ย ว้าว ผักกาดหอมมายืนอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ ตรงชิงช้าค่ะ แปลกนะ ทุกอย่างหายไปหมดแล้วค่ะ ใบไม้สวยๆ เหลือแต่กองฟืน ค่ะ ถังนั่นก็เป็นถังปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักค่ะ เศษอาหาร ทิ้งตรงเนี้ย จากมุมใบเลื่อนสวยๆ ไม่มีแล้ว มุมประตูหลังบ้านค่ะ ไม่มีใบไม้กิ่งก้านกีดขวางเห็นบ้านชัดเจนเลยจ้า มุมสะพานของเราก็ดูเงียบเหงาเนาะ ชิงช้าอยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้ไม่แกว่งนะคะ อากาศหนาวมากเลยจ้ะ ใบเลินก็พอ ใบเมเปิลก็พอให้เราได้รีวิวนะ สีเขาก็ยังโอเคอยู่ แต่ด้านบนไม่เหลือแล้วจ้ะ เห็นไหมคะ ไปหมดแล้ว อุ้ยคุณดัมโบกั้นรั้ว <laughs> แม่ฮะ บรอวะ <laughs> ตอนนั้นบอกให้ทำกั้นสกูตเตอร์เขาโดดออก ไม่ทำ ค่ะ ตอนนี้ให้ทำกวางไม่ให้เข้ามาเริ่มละ <laughs> เฮ้ยเฟิร์นก็ไม่เหลือแล้วจ้ะ เหลือใส่น้ำลินลินอ่อนๆ ถ้ามีฝนหรือหิมะมาเขาก็เริ่มมาอีกนะคะ เป็นยังไงคะบ้านเมืองเขา <laughs> แปลกไหมเหงาไหมคะ เงียบเหงาไปกับผักกาดหอมไหมคะ ค่ะนี่แหละค่ะที่ผักกาดหอมเคยบอกหลายๆท่านว่าเผื่อใจเอาไว้สงสารคนเมืองหนาวด้วยนะคะ <laughs> ในช่วงฤดูร้อนพวกเราก็ล้านลามีความสุขอยู่ในป่า เก็บพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าค่ะ ได้ถูกแสงแดดบ้างนะคะ ก็มันเป็นระยะที่ไม่นาน มันเป็นระยะเวลาที่ไม่กี่เดือนค่ะ เราก็ลันลากันเต็มที่นะคะ ต่อไปนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวมาเยือนนะคะ พืชผักทุกอย่างก็เหือดหายไปอย่างที่บอกหลายๆท่านนะคะ เพราะอะไรพวกเราถึงได้ เก็บตุนเอาไว้กินในฤดูหนาวหรือฤดูหิมะตก มีซื้อมีขายค่ะ ในร้านค้าไม่มีอดหรอกค่ะ เพราะบ้านเมืองเขาเจริญ แต่ว่าถ้าเรามีอยู่ในบ้านของเราแล้ว มันจะสะดวกมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือนำวิถีชีวิตแบบพอเพียงนี่แหละค่ะ เก็บวัชพืชที่กินได้ค่ะ เอามาเก็บตุนเอาไว้ดัดแปลง ปรุงอาหารค่ะ เรา เขาไม่กินเราก็กินมันเป็นอาหารของเราค่ะ แล้วก็ดีที่ได้คนรักที่ กินอะไรก็กินด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็โชคดีค่ะ <laughs> นนก็ทำรั้วค่ะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิป ค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเล็กๆของเราเสมอมานะคะ ค่ะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ